คุ้มมากเลยนะ ขา200ตัวเลยนะเนี่ยรุ่นนี้ ว้าวว้าวว้าวเสื้อเชิ้ตชายแขนยาวล้วนนะจ๊ะพี่จ๋าของมาน้อยนะ มีไม่ถึง10ลูกนะคะ 3,500 บาท200ตัวคุ้มๆจุกๆไปเลยจ้ารีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะรอบที่แล้วไลฟ์แขนสั้นล้วนไลฟ์เดียวหมด ดิกกี้ไงเธอ
ใช่ปะล่ะ <laughs>
มีอะไรนะ ไม่จ้ะ ว้าว work shirt แขนยาวจ้า 3,500 บาทคุ้มคุ้มจุกๆไปเลยคุณพี่ Dickies เปิดมาก็ Dickies แล้วออกไปเลย
เดี๋ยวลูกค้าว่าเอาออกไปไหน
เอาไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปนะจ๊ะ capture
เอาไว้ ถ่ายรูปตอนท้ายคลิปนะลูกค้านะไม่ได้หยิบไปไหนนะลูกค้า
อุ้ยคุ้มมาก200ตัวจ้ะ ต้นทุน17 บาท 50 ตังค์แล้วได้แขนยาวล้วนหาไม่ได้นะ
ผ้าคอตตอน ปะ หรือว่ามีผ้าอื่น
ใช่
ใช่ไหม
work shirt เธอมันชื่อ work shirt
เออ
work shirt รวมผ้า
เยอะมากนะ ดูดิ
200ตัวเธอ
อุ้ย
คละไซส์แขนยาวรูล้วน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 ไปเลยจ้ะ
ผ้าใสนี่
ผ้าสะอาดนะ
แขนยาวล้วนๆไปเลย
หื
ในไลน์กรุ๊ป
มันเป็นอย่างนั้นนะ
มาริโอ มาริโอส่งรูปมา
โอ้จะส่งทำไมบอกดิ ลก มันลกจะส่งมาทำไม
ส่งลูกโกดังตัว
แรงเลอร์ค่ะ
แรงเลอจ้า
เรา มึงผิดอุ้ยขอโทษเธอพิมพ์ไปซิลก มันลกอย่าส่งมาเยอะ
เมื่อวานฉันก็ไปมาแล้วไง
นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเฟน ส่งมาอะไรเยอะแยะจิกะ
ใครรับรีวิวคุ้มมากจ้ะพี่จ๋า
พี่สายไม่อะไรพี่สายลูก
มันเยอะมันส่งลงมาเป็น อุ้ยลูกค้าเดินป่านี่
พี่เจนไปแป๊บเดียวกลับนะแต่พี่
เออ ฉันว่าต้องแอบไปไหนแน่เลยอะ
รู้เลย
ต้องแอบถามไอ้หมิวละ
เธอไม่ต้องสืบหรอก
ไม่บอกไงหนูว่าก็
ไอ้หมิวก็บอกโอ้ผมก็อยากไปครับพี่ ไม่ได้แล้ว
แวะคุย เนี่ยคนขายลูกชิ้นคนขายผลไม้เนี่ยรู้จักหมด
หมดเลยนะ
<laughs> รู้จักทุกซอย
รู้จักหมด ไปเจอกันตามนั้นตามนี้
ผมเห็นพี่เขาเนี่ย
เอออุ้ยรู้จักกันหมด
คุยทุกที่อ่ะ โอ้
ไปห้อยไปห้อย
ใหม่ๆเลย ฮะ
เฮ้ย
บ้านพี่
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
H&M โอ้ยฉัน
โอ้ย
มีทุกไซส์นะเนี่ยแขนยาวนะคะใคร
แขนยาวล้วนๆจ้าใครถามหานะจ๊ะ รวยไปไหนมาลูกแม่ไม่เห็นหน้าเลย
200ตัวก็คือจุกๆจริงๆลูกใหญ่ลูกโตมาก
คุ้มมากเธอ ดูดิอาเลนั่งครึ่งตัวฉันแผ่นกล้องเลย
เห็น
โอ้โห
เห็นอะไรตอนนี้เลยดูผอมไปเลยอ่ะ
หัวเลย ลูกหนึ่งจุกไม่ไหว
ครึ่งตัว ลูกค้า ดูดิ200ตัวปกติไม่ถึงนะคะ
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะเห็นมันก็ใส่ได้แบบคุ้ม อะไรเหมือนรุ่นพี่มือแทบแตกอะพี่แบบ
โอ้โหลูกค้าเอ้ย
พี่ดูนะ พี่เห็นไหมว่ามันจะท่วมคุ้มผม
คุ้มต้นทุน17 บาทนะคะรีวิวส่งฟรีลูกใหญ่ลูกโตขนาดนี้
โอ้โหค่าส่งเท่าไหร่เนี่ยเธอ
นั่นน่ะสิ
แล้วว่าเกินนี่แน่เลย
เพราะว่ามันไอ้นี่แล้วไง มันฟูอ่ะ
200 ตัวมันเขียน200ตัว หลายโลอยู่
มันฟูแล้วไง ใครตามหาสะอาดเลยแหละ
ผ้าสะอาดนะ ผ้าสะอาดเลยคุณพี่
จะมีเนื้อยีนด้วยนะ 3-4 ตัวนะเห็นไหม
รวมอะรวมจ้ะ คุ้มมากต้นทุน17 บาทพี่จ๋าแรงเลอโอ้ย
แรงเลิก มีแบรนด์ด้วย
3,500นะ ราคาเดิม
มีน้อยนะคะรุ่นนี้ไม่ได้มาเยอะ
มีน้อยน้อยใช้สอยอย่างประหยัดจ้ะ ตู้มาอีกแล้วไม่มีตังค์แล้ว
511
ขายของเพอเจอร์เลยวะเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน
จะดูมุก
เมื่อกี้จะซื้อที่ให้หมาวิ่งเล่น1 ไร่ตอนนี้บอกไม่มีตังค์ซื้อของแล้ว
เราบอกว่าไม่มีตังค์ได้ไงแต่จะต้องบอกว่าเรา
รวยมากเหรอ
จะเอาเงินไปเก็บไปไหน
ขี้เกียจนับเงิน
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
ไว้ทำอะไรนะ เฮ้ย ยาพี่เจนเหลือยาพี่หมอเหลือปะ เอามาเผื่อพี่เจนด้วย
ยาว เออ
ต้องพึ่งยาแล้วเหรอพี่เจน
เออ กินยาหน่อย
ไม่ปกติว่ะ
พรุ่งนี้นอนไหม พรุ่งนี้นอนไม่ให้หลับหรือเปล่า
ใช่เหรอ
3,500ต้นทุน17 บาท
โอ้ยอยู่ด้วยกันแล้วเชื้อมัน
ขายไงก็รู้รวยแบบ
แพร่
เชื้อมันลามปะ
กระโดดเหมือนเหาไง
เชื้อมันลาม
บอกมุกช่วงนี้ยาเหลือป่ะแบ่งพี่เจนหน่อย
เจนก็ไม่รอดแล้ว
โอ้โอ้
เพราะว่าที่กินอยู่ไม่รู้ยาอะไรมา
ยาบำรุงเต็มหน้าตักเลยอะ ยาบำรุงเต็ม
อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยพรุ่งนี้จะรีวิวหมดไหมเนี่ยคุณพี่
มันเยอะมากเลยอะ
3,500 งานเนี่ย
ปกติเชิ้ตมันจะได้แค่แบบ
106
ไม่ถึง200ไง
เออ106 107
เออแต่ลูกนี้มันเป็นแบบงาน200แล้วสวยด้วยนะ
ถ้าสะอาดด้วยนะแล้วค้าทุกไซส์เลย
อืม ใช่ แล้วออกหลายแนวด้วยแต่ได้แขนยาว
17 บาท เออ work shirt นะคะเป็นเสื้อเชิ้ตทำงาน
ใส่เท่ๆพี่เอ้ย
รอรอจะรอรอ
เลท่อหล่อเท่นี่
แขนยาวล้วนๆเลยมีไม่เยอะนะคะ
สะอาดดูดิ สีขาวยังสะอาดเลย
ไม่เยอะ แต่งานดีอะดูแล้วงานสะอาดพี่จ๋า
เนี่ย
วันนี้ต้องกลับไปหมุนฮุลาฮูปแล้ว
นี่ไงเอาดิ หมุนเลย
ตรงนี้เลย
เวลากินมันง่ายกว่าออกกำลังกายเนาะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วปะ กินก็แค่เอาเข้าปาก เคี้ยวเคี้ยวกลืนกลืน
แล้วก็กว่าจะเผาผลาญแต่ละแคลแต่ละอะไรเนาะ คนเรา
พี่เจน อย่ามาถามหนูนะ
มันเป็นอะ
หมดแล้วโควต้าหนูอะ จบไปแล้ว
แหมเอาข้าวไว้กินตอนเย็นอยู่เลยแพท
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้โหกินแล้วด้วย
จัดการแล้ว จบกลับบ้านไปนี่คือยิงตรงขึ้นข้างบนเลย
อุ้ยนี่เลอะนิดหน่อยเอาไปซักเอานะ
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะไหน
ไม่เชื่อ
ลองดูก่อน
ลองดู
ลองดูก่อนถ้าได้ทำได้3 วันก็จะแบบรู้สึกดีแล้ว
ถามมากินใหม่เลยเหรอ
โอ้ขอบคุณนะที่เชื่อในตัวเรา
<laughs> คุณคิดถูก
แค่เธอไม่เชิญเรากินวิปก็พอไม่แต่จริงๆวันนี้
วิปไม่มีให้กินเลยเธอ
เมื่อวานมุกก็ไปหาวิปเหมือนกันหมด
เราจะทักถามเธอนะเพราะว่าเปล่าอ่ะมัน ชาเขียว
ใส่วิป
เยอะไปไหนวะเนี่ย พรุ่งนี้จะเสร็จไหมเนี่ยพี่
มันเยอะมาก อุ้ยแต่มันสวยนะลูกค้า
ถ้าสะอาดอะพี่
มาครั้งแรกนะมาครั้งแรกเลยขอรีวิวหน่อย
เพราะเราจะไม่รีวิวแล้วพี่มันเยอะเกินไป
ไม่มีคลิป
มันเยอะเกินไปไหมอ่ะ
ไม่มีคลิปให้ลูกค้าดู
เยอะเกินปุยมุยอะกางเกงยีนขาสั้นป้ายเขียวก็ไม่ได้เปิดเลย20 กว่าลูกแล้วมั้งเลย เขียวเล็กอะ
ของมันมา รัวรัวรัวเลยตอนนี้มัน
แล้วเรารีวิวไม่ทันเนี่ยพี่เมื่อวานก็ฝนตกไม่ได้รีวิวเลย
ฝนตก หนักมากเมื่อวานอะ
วันนี้ดีนะเนี่ยเธอฉันว่าอาจจะใกล้แล้ว
ไกล
วันที่23เขาว่ามันจะออกไหมเหรอ
โอ้ยบางคนก็บอกสิ้นเดือนหนุน
สิ้นเดือนเลยเหรอ
ยังงงอยู่ว่าสรุปว่าจะวันไหนกันแน่
กูจะไอ้นี่มาถูกนะ
หมดฝนน่ะ
นั่งรถมาถูก
ฉันก็ไม่อยากเอารถมามันเปลืองน้ำมัน
อุ้ยตอนนั้นสวยมากเลยที่อะไรถืออะ
สีนี้แบบสีมันมินิมอลมากเลย
เอาวะล่ะแพท
สีมินิมอล
เนี่ยเชิ้ตแขนยาวหายากนะ
ยาวล้วนนะคะพี่เชิ้ตยาวล้วนนะหา
ยาวล้วน
พ่อเธอขายปะล่ะ
ยากนะ
โอ้ยเธอเพราะฉันขายได้ทุกอย่างนะที่ฉันส่งไปอ่ะฉันก็บอกอยู่
แค่สองกระสอบอะไหนๆก็ทีเดียวเลย
แต่ฉันขี้เกียจส่งไป เพราะฉันเป็นคนจ่ายตังค์
เขาบอกแล้วแต่ลูกเลยแล้วแต่คนจ่ายตังค์พี่เจนเอาปะล่ะลูกเนี้ยให้แม่ไป ส่งฟรี
ป้ายห้อยอีกแล้วพี่เอ้ย
พี่เจนว่ายังไงให้แม่เปล่า
Wrangler อุ้ย Wrangler หลายตัว
เธอดูแขนก่อนแขนฝั่งแพท
Wrangler หลายตัวมากเลย
โอ้
กลัวไม่รู้ว่าใส่ Wrangler
นี่ไงบอกแล้ว
ได้ทุกตัวนะใครจะรับ เข้ามาย้อนดูทีหลังก็แคปรูปมาได้นะลูกค้า
กินอะไรรู้ปะ พูดถึงจะกินมันม่วง
อยากกินอีกแล้วอะไรอ่ะเมื่อกี้บอกว่าเย็นจะไม่
โอ้ ยพูดอะไรเนี่ย
ใช่กำลังนึกถึงมันม่วงเว้ย
เย็นนี้จะ
พูดมันม่วงในหัวฉันไปขนมจีนสายใต้แล้วเนี่ย
ไม่เย็นนี้จะไม่กินอะไรแล้วจะกลับบ้านนะ
ตอนแรกอ่ะฉันก็คิดว่าฉันจะขับรถ
หรือไม่หรือว่าเราไปกินขนมจีนสายใต้ดีอะ
เมื่อกี้บอกจะกลับไปหมุนหมุนแล้ว
ไม่คิดว่าจะเดินขึ้นบนบ้านเลยนะ
ไข่ต้มกิมจิ
ไม่คือจริงๆฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงกับป้า
เมื่อวานฉันเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเอง
ฉันซื้อหมูสับมาทำกินฉันว่า
ไม่ได้หรอกเธอ
เธอจะไปวันไหนอะ
เมื่อกี้ยังแหม 3 วันฉันจะทำ3
เกลียดอะ
วัน โอ้โห
เหมือนเรายังไงก่อน
มันจะไม่อ้วนได้ยังไง
ใกล้จะไซส์เดียวกันหมดแล้วนะฉันบอกเลย
พากันกินทุกวันน่ะ
เมื่อวานพี่กุ๊กไก่บอกว่ามุกอ้วนขึ้นปะเดี๋ยว
มุกอ้วนขึ้นรับอีกแล้วปะเนี่ยพี่ไก่ทักมา
มุกก็เลยบอกว่าค่ะน้อมรับ
ค่ะหนูก็กินเยอะเลยพี่ช่วงนี้หนูกินเยอะ
ไม่บอกน้องไปอ่ะ
นี่ security นะคะลูกค้า ยืมให้เบนใส่หน่อย
<laughs> บ้าเขาเป็นมาริโอ
หาอาชีพเสริม
มาริโอเมาเหรอ
หาที่เสริมให้แล้วเหรอ
ให้สามี
แถวนั้นมีปะล่ะคอนโดอะ
เฮ้ยหมู่บ้านเยอะนะแถวนั้นน่ะ
เอาไป
<laughs> บอกเบนดิ
แชปค่ะ
หมู่บ้านเยอะนะ หมู่บ้านเยอะนะซอแถวนั้นเนาะ
โอ้ CK สวยๆเลย
3,500 บาทนะคะคุณพี่
CK
แขนยาวล้วนๆอ่ะหายากมากๆ
เขาเปิดตั้งแต่กลางวันแล้วเธอ
นะแต่ว่าตอนเย็นก็ยังมี
ใช่
ลุงกับป้าเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องต่อคิวหน่อย แต่ว่าช่วงนี้กลางเดือนไม่น่าเขา
ดูกางเกงดิ ฟีดไปหมดเลย
ว่าอะไรเดี๋ยวฉันยังกด
ป้ายห้อยจ้า
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะทำไมดูแบบ
เธอใครดู 365 next day ยัง
Jack and John ใครแคทเหรอ
มันมีภาคสองอะ
มี3ภาคแล้วเนี่ย
เออฉันก็ว่า
โอ้ดิกกี้
ฉันน่ะโอ้ยดิกกี้อีกแล้วฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าฉันจะเลือกใคร คนที่มาก่อนกับคนที่มาทีหลังอ่ะ
อุ้ย
ดูนะนี่แค่ดูนะ
เออฉันคิดว่าฉันเป็นนางเอก
หลับ ฉันหลับอย่างเดียวฉันไม่ได้ดู
เป็นเธอเธอจะเลือกใครอ่ะมุก
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ดู
เอาเหรอ
ไม่ถ้าฉันได้ดูฉันก็คง ดูแป๊บหนึ่งอ่ะ
ไม่คือหล่อเหมือนกันทั้งคู่ไงแล้วหุ่นแบบเหมือนสวรรค์สร้างอ่ะ
เกี่ยว บอยสเกล
กล้ามเป็นมัดมัดอ่ะ
บอยเกล
เออ
กล้ามเป็นมัดๆนี่หมายถึงพี่เจนหรือเปล่า
กล้ามมันไหนอ่ะอันไหนอ่ะ
<laughs> แต่พี่เจนก็ดูผอมลงอยู่นะช่วงนี้
กลายเป็นมัดเดียว
โอ้ให้พูดความจริง
จริงพี่เจนดูผอมลง
พูดความจริงเห็นว่าหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ยยังไม่ลดไปไหนเลยเนี่ยอะไรเนี่ยกี่ตัวเนี่ย
ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยวะเลย
ไม่ตอนนี้คือรีวิวแบบรู้เข้าใจคำว่ารีวิวจนเหนื่อยปะเนี่ย
โอ้แบบจริงๆคือมันเยอะมากนะเนี่ย
แค่ดู คือเหงื่อไหลออกจากอะ
จัก
<laughs> เหงื่อไหลใครย้อยพี่
โอ้ยพี่เอ้ยใครใจดีมาเอฟหน่อยเร็ว
พี่ช่วย ช่วยหนูหน่อยเถอะ
<laughs> แต่แบรนด์มาเลยไหมนะ
เออ ได้ไหม มันก็ครึ่งแล้วนะมันก็
โอ
อุ้ยดิกกี้มาอีกแล้ว
้
เยอะมากนะ
ดูดิมันเยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะพี่ต้องขออนุญาตเนาะพี่เนาะ ไม่ว่ากันเนาะอยากจะรีวิวกางเกงยีนอ่ะขอสักคลิปนึงอ่ะ
มันจะได้ไปไง
เอามาเลยเลยเอาตัวลั่นๆมาเลย
โอ้ มันเยอะอย่างเงี้ยอะไรวะ
หัวแตกมาเลย
ร้านหัวแตก
ทำไมมัน
ดิกกี้เมื่อกี้ไปไหนดิกกี้
โอ้ดิกกี้ค่ะฮาร์ด
คาฮาร์ดคาฮาร์ดคาฮาร์ดพี่มันเยอะจริงๆดูดิ
ตัวทำกำไร
นี่นั่งคุยไป ยังไม่หมดเลยอ่ะ
เนี่ย
กำลังลดความอ้วนคราวนี้อ๋อถึงว่าทำไมเริ่มกิน
ดิกกี้
ดิกกี้อีกแล้วจ้า
รีวิวจนเหนื่อยจริง
โอ้ 15 นาที
รีวิวจนหิวแล้วเนี่ยพี่15 นาทียังไม่ไปครึ่งหนึ่งเลยอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยจ้ะ15 นาทีจ้ะ
ใครเอาได้ทุกตัวนะดูค่ะ
ปลายห้อยจ้ะปลายห้อย
สวยนะ
ใหม่เก็บเลยเธอตัวนี้ แขนยาวล้วนนะพี่ 3,500 ตกต้นทุน17 บาทเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวดูตัวเด็ดๆมาให้แล้วกัน ดูป้ายห้อยอีกแล้วนี่อะไรอ่ะ
หมิวไปเอากางเกงยีนไหมพี่ลูกนึงไปยีนขาสั้นป้ายเขียวอ่ะ เขียนยีนช็อตอ่ะ นู่นนู่น
ดู เนี่ย
ยีไลท์มาด้วยนะว่ามีกี่ลูกอ่ะทั้งหมดอ่ะ
ผ้าใหม่
โอเคหูใหม่กิบเลย
งานใหม่ป้ายห้อยก็จัดให้ อะไรอ่ะ ใคร CF รีวิวได้ทุกตัวแน่นอน
แต่เราจะนอนแน่ๆ <laughs> เยอะขนาดนี้
นี่มันเยอะจริงๆอ่ะ
อุ้ยลายสกงสก๊อตนำให้ลูกค้าดู เสื้อเชิ้ตแขนยาวชายคุณพี่
หล่อๆเลยว่ะ
ใหญ่
โอ้ย
ออกไกลๆออกไกลๆ หกใส่ในนั้น แมวอะไรกินน้ำแข็งอ่ะดูดิ จะลองขอกินด้วยนะ
ดิกกี้
ดิกกี้อีกแล้ว
ดิกกี้ก็แบบคุ้มๆแล้ว ไม่ได้แบบว่า อะไรนะลูกค้า
ต้นทุน17 บาทลูกค้ามียีนปรับลายด้วยโคตรคุ้มแขนยาวล้วนๆจ้ะ
เอาจอ โอ้มันเป็นมัดมาเลยเนาะ ดีว่ะ ใหม่ไม่ไหวเนี่ยบอยสเกลอีกแล้ว
ต่อยสเกลอีกแล้วลูกค้า
บอยสเกลก็มานะจ๊ะ
อุ้ยมันมัดมาอย่างนั้นเลยเนาะมันมัด 50ตัวแน่เลยอะไรใช่
มันใหม่เลย ใช่เพราะว่ามันน่าจะอัดยากอะ
ลูกใหญ่โตมโหระทึกมากอ่ะฉันบอกเลย
โอ้คือใหญ่จริง ดิกกงดิกกี้อะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่า ลาย
บอยสเกลอีกแล้วเธอ
ไหนอะบอยสเกลมาสิลูกค้า
บอยสเกลอุ้ยมีแบรนด์นะลูกค้ามีแบรนด์ให้ลุ้นนะบอยสเกลอเมริกา
ลูกค้าบอกบอยสเกลนี่คือ ตัวทำเงินเลยนะ ป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ยบางตัวยังไม่ได้ใส่เลยจ้า
บางตัวก็ใหม่ๆต้นทุน17 บาทลูกค้าได้เชิ้ตแขนยาว บอยสเกลมาอีกแล้วจ้าอย่างอ่ะ
โอ้ย The North Face สวยมาก เลย
The North Face อย่างหล่ออ่ะพี่จ๋า
ให้ทุกตัวเลยลูกค้า
yes ฮะ
บอยเกา
25เลยเหรอ โอเค
บอยสเกลอีกแล้ว
บอยสเกล ยังไม่เคยรีวิวเลยเนาะป้ายนี้นะ
สงสัย
เอาบอยสเกลมาเลย
มีอีกปะบอยเกา มา
ใช่ปะนะน่ะ
เอา
เอาแบรนด์มาโชว์เลย FF เลยคุณพี่ จุกๆไปเลย200ตัว 3,500 ต้นทุน17 บาท คุ้มมากแม่
อุ้ย
อุ้ยดิกกี้กี่ตัวเธอ
ดูกัน เจกกี้1 2
บางคนอ่ะเอฟไม่ทันเห็นไหมล่ะ
3
ค่ะเออซ้ายขวาซ้ายขวาสลับไปเลย
เจกกี้สี่ตัวแล้วจ้า
ว้ายดิกกี้4ตัว แขนยาวล้วนนะจ๊ะพี่จ๋า
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนู้นน่ะ
ลูกเรียก
คือมันเยอะอ่ะ511
511ก็ทำราคาได้นะเธอ 51
CK คาฮาร์ดแชป
อุ้ยคาหา
แค่ฮาร์ด511อ่ะ มาซีคงซี
บอยสเกลมาเลยบอยสเกล โอ้วันนี้อากาศดีหมูบอกว่าวันนี้อากาศดีดัน เอารถมา
ไม่ได้เธอสอนสาว
รถครอบครัว โอ้แล้วเด็กนี่ลูกตัวใหญ่แล้วด้วย
โอ้
ลูกมุกนี่ตัวใหญ่กว่าฉันทุกคนแล้วนะ
แต่ก่อนยังสอนสามสอนสี่ได้เลย
อัดสี่เธอ
เออ
ไปไหนมาไหนฉันอัดสี่นะ เธอทัดแขนฝั่งนู้นมา
มันเร็วอะเนาะมอไซค์อะปุ๊ดปัดปุ๊ดปัด เมื่อก่อนก็อัด3ไปกับเพื่อนรักนะ
อันนี้เพื่อนหายหมดละไม่มีใครครบแล้ว
ปากสั่นเลยอะดูดิ
เอามาทางนี้บ้างไหมเธอ
ฮะ เนี่ยฉันเรียงก่อน
3,500 นะคุณพี่รีวิวส่งฟรีนะคะเอาเก้าอี้ออกหน่อยจ้า
เอาออกให้หน่อยดิ เอาข้างล่างออกให้
เก้าอี้นี่8 กิโลนะเนี่ย
ยกทีนะไหลหลุดเลยนะ
ออกมาอีกเอามาอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ลูกค้าดูว่าเราได้แบรนด์อะไรบ้างนะคะ
เฮ้ยแพทอันนี้กับน้องเฟสเธอ
อุ้ยบอยสเกลก็กี่ตัวแล้วเธอ
โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรครับ
North Face
ฝั่งนู้นไปเลยอันนี้เดี๋ยวฉันไปบอยสเกล
ได้
บอยสเกลลูกค้าก็ชอบไงประเด็น
โอ้ย 2 ตัวเลยจ้า
มีเธอมีเนี่ย
พี่เจนดูดิ
บอยสเกลฉันได้กี่ตัววะ
ยังไง อุ้ยสงสารนก
บอยสเกล 1
เดี๋ยวแมวกัด
นี่ก็งานปลาไม่เป็นไรหรอกอันนี้ทีหลัง
ลูกค้าจ๋าใครรับนะคะได้ทุกตัวนะคุณพี่ดู Dickies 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 4ตัวจ้า อุ้ย Carhartt 511อุ้ย Wrangler 3ตัวอย่างหล่อเลยอะ The North Face Boy Scout ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะคุณพี่ 3,500 บาท 200 ตัวจุกๆไปเลยคุณพี่จ๋ารีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ